ไหนๆเอาใหม่ดิ อันนี้ไฟธรรมดาเนาะ
ปกติอันนี้ไฟเบรก
ปกติ นี่ไฟเบรก
เบรก อันนี้พามา
ใช่ ฝาหมาก นี่
ไปเลี้ยวซ้าย
นี่ซ้าย
ขวา
ไฟขวานี่
เบรก
รอเลย
เบรก พามา
ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไฟท้ายรถของผมนะครับจากไอ้สีแดงๆแบบนี้นะฮะให้เป็นสีใสๆอย่างนี้นะครับ <laughs> ในคลิปวิดีโอนี้จะทำยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ถอดเบาะก่อนแล้วแก้วเนาะ
ใช่ถอดอยู่เบาะ ไม่ต้องถอด
ถอดยูบ็อก อันนี้ขั้นตอนแรกนะครับถอดยูบ็อก อันนี้เปิดซิงเลยไม่เคยถอดที่ไหน <laughs> ไฟท้ายนะครับก็คือจะสับนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะฮะ
รื้อครั้งแรก
เพราะว่า ไปหาข้อมูลแล้วมัน ต้องได้ซื้อของแท้ใช่ไหมแก
ใช่
ต้องได้ซื้อของแท้ไปให้เขา ใส่สับเขาเรียกอะไรเป่าโคมเนาะ
ใช่ ให้มันกาวมันร้อนแล้วก็ดึงออกมา
คือมันไม่ได้เปลี่ยนมันไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนี่มันเปลี่ยนแค่ตัวฝาครอบมันเฉยๆก็เลยมันมีขั้นตอนที่ คือถ้าไม่ชำนาญมันจะพัง
แดกทิ้งเฉย
<laughs> ก็เลยว่าถ้างั้นก็เปลี่ยนเลยดีกว่าสับเลยเนาะ โอ้ <coughs> เปิดซิงครับ <laughs> นี่เครื่องไม่ใช่เครื่องเดิมใช่ไหม
เครื่องเดิมโมนิดใหม่
หมุนนิดหน่อย
ภายนอกเดิมข้างในไม่เดิม
<laughs> โอ้สเต็ปนี้วิ่งจมใหม่ใช่ไหมเนี่ย
106บวกนิดนิด
เป็นแล้วโอ้โห106บวกนิดนิด ก็แต่ยางมันสวยดีเนาะยางมันดูใหญ่นะ
Pirelli Angel
ยางไอ้
หน้ากว้างกว่ายางเดิมนิดนึง
ยาง150ใช่ไหม
รถยี่ห้อเดียวกันนะครับขนาดเนาะ
ครับตา
เออ
<laughs> อันนี้ยาง140นี่มันก็จะแคบกว่า ท่อนี่เดี๋ยวช่วยอย่างแก้วท่อ
ท่อกรองเลทจะดีกว่า ดูดอากาศดีกว่า
ดีกว่า อันนี้ท่อยางเนาะ
ใช่เดิมๆจะเป็นอย่างนี้
ท่อเลดมันก็จะดูสวยเนาะดูซิ่งขึ้นมา นี่ อันนี้ก็ไม่ได้ปาดไม่ได้ทำอะไรใส่เข้าไปเลยได้ใช่ไหม
ปาดครับพี่
โอ้ต้องได้ปาดอีก
ของท่อยางมันจะเล็กกว่า
มันไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เหล็กเนาะกันตกนะ
มัน
เออเป็นพลาสติกเลย นะครับเป็นพลาสติกนะครับคุณผู้ชม นี่กันตก
ยาง
แกะตัวไหนต่อ
ในค่ะตกสะดุสนุก
ก็
สมมติว่ามันมีทันได้ก็ยันพิษผิวมันนี่นะ
ตัวนี้ หกเหลี่ยม
เขาไล่ซื้อมาหน้ามือในมันซักไปเฮา
หกเหลี่ยมเนาะถอดตัวนี้
ไอ้เฮาเนี่ยยันเห็นดอกเห็นเมน
ถอดตัวนี้
เอาว่าตกแรงตกแรงมันผี
ก็จะมีตัวนี้
คนนี้หน้าปังไม่ได้หลายเลย
โอ้
เดี๋ยว
ขอลอกมันเป็นน้องจุดผิวเขา
กลัวมันหักนะอันนี้ถอดโคตรยากเลยถอดที่แรกนะ มือเกือบแตกมือเกือบแหก
เอาที่
โอ้ในการ
คนมันมีแบบเข้าโผล่ แต่มองว่าจะเป็นหลังคาทุ่งคือสา
ตรงนี้มันมีอะไรไหมเนี่ย โอ้ดึงออกมาเลย
มันใหม่มันก็เลยแน่น
ทองหันทอง มันไม่มีการเล็บหันไปเป็น นั่นก็เลิกเป็นที่เพาะ แล้วคุณนครเนี่ยเอ๊ะตาที่เพาะไม่เอา
อึ๊บ
เอามันตามันนั่งอยู่มัน แล้วเรียกว่าอะไรนะนี่มันคือ
เออ มันฟิตมันแน่นเนาะ เอออันนี้สายเบรกหลังเนาะ
ใช่พี่มันจะ
เปลี่ยนสายก็เปลี่ยนแค่นี้เองเนาะ
จากวาล์วตัวนี้ออกมาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
อืม คนทำไม่เป็นก็แตกแล้วเนาะพวกนี้เนาะ
แตกแล้วพี่
ไม่รู้จะแกะยังไงเนาะ
งัดแล้วปากแบนงัดแล้ว
อ๋อปกติมันจะมีกาวมันต้อง
เขาเอากาวปากแบนงัดตรงกิ๊บงัดไปงัดมากับแตกนี่
แตกใช่ไหม
อันนี้นี่แตกก่อนเนี่ยปิ้น อันตัวนี้จะล้าวปึ๊กมาเลย
โอ้ เพราะมันมีกาวอยู่ข้างในเนาะ
ใช่มันมีซีลกาวข้างในมันต้องไปอบได้ความร้อนพอดีแล้วมันก็จะยืดออกตรงนี้มันก็จะยืดออก
อืม อืม โอ้ให้กาวมันเป็นไอ้นั่นเนาะให้กาวมันออกก่อน
ใช่
มันก็
กดแจ็คก่อน
ไม่ง่ายแต่ถ้ากล้าก็ลองดูเนาะ <laughs> อบแล้วก็ไม่รู้อีกเนาะว่าต้องอบนานแค่ไหนต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่ใช่ไหมเห็นเขาเอาไดร์เป่าหรือยังไงแล้วแต่สูตรเนาะแล้วแต่คน
แตก
สรุปก็คือไม่เสี่ยงดีกว่า
ได้เป่ามันก็
มันซื้อใหม่ซื้อศูนย์อันกี่บาทนะ
ผมว่าน่าจะมี2,000 กว่าบาท
ต่อข้างหรือต่อคู่
2-3,000 นี่แล้วเมิดนี่เลยนะ น่าจะมี 25,000ไม่รู้นะเดาเอานะ
2,000 กว่า เดาเอาเนาะ ของ Xmax ก็ มันก็ตาม
หรืออาจจะมี 3ก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจผมบนดูเดาเอา
<laughs> เออ ตามราคารถเนาะ นี่ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็กำลัง ใส่เนาะสับ เปลี่ยนนะฮะ คันนี้ทำ step อะไรบ้างแก้ว
ข้าง open ไม่มีอะไรมากมีแค่ข้าง
โอ้
open ทั้งหมด
ข้าง open ข้างปกติข้าง open เขาทำอะไรคำชาม
ชามเม็ด
เม็ด
ลิ้น แล้วก็
ลิ้น ลิ้นไปถึงตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ลิ้น
คว้านลิ้นให้มันใหญ่ขึ้น
โอ้ควานลิ้นทำตัวนี้ให้ใหญ่
ใช่อยู่ข้างในมองไม่เห็น
อะไร ประมาณนี้แหละเนาะ
ก็ประมาณนี้อาจจะมีแคม
แคม
ก็มาอีก
อ๋ออันนี้คือใส่แคมแล้วเนาะ
ของผมทำเรียบร้อยแล้ว
ใส่แคม
ก็วิ่งได้อยู่160บวกคนขับหนัก140ระยะทางก็ประมาณกิโลนิดๆ
ดูครับนี่คนขับไซส์ขนาดนี้160จมไม่เนาะ <laughs> ที่จริงพื้นฐานของเครื่องเดิมเขาก็แรงอยู่แล้วล่ะ
ก็แรงอยู่แล้วได้150แต่เราทำให้มันพุ่งกว่าเดิม
ทำให้อัตราเร่งมันมากขึ้นเนาะ
ใช่อัตราเร่งมันดีกว่าเดิมมันพุ่งกว่าเดิม
ไอเนี้ยเท่าที่ลองขี่ดูมันจะเร็วประมาณ100 0 ถึง 100เนาะมัน
ใช่
แต่ว่าประมาณสักหลัง120จะเริ่มแบบ ช้าๆสินะ หลัง120ไปก็เริ่ม ต้องรอนิดนึง
ก็จะค่อยๆไหล
แต่ว่ารอก็คือแบบก็คือเร็วอยู่แหละแต่ว่ามันไม่เร็วเหมือน0 ถึง 100นะ
ใช่
ก่อนออกคันนี้ได้ดูคันอื่นไว้อยู่ป่ะ
ดูคันนี้อย่างเดียวเลย
โอ้โห
ก่อนหน้านี้ก็เล่นรถป๊อป
รถป๊อป
รถป๊อปเงี้ย
อ๋อ
ไม่ได้เล่นอะไรเลย หมดไป40,000กว่าขี่ไกลไม่ได้โอ้สาวเตา
อืม
สายดาวอีกแม็กดีกว่า
ไอ้รถป๊อปรถแงดๆเนาะรถไอ้
ใช่เงี้ย
<laughs> มันเท่อยู่แต่ว่า
ใช้งานมันไม่ได้
มันขี่ไกลไม่ได้เนาะ
ใช่
ขี่ไกลไม่เหมาะ
เปลี่ยนไม่ได้
แต่ว่าก็ปรับตัวอยู่นะเพราะว่ามัน เราเคยขับรถเอนดูโรมาแล้วมาขับอันนี้มันก็ตุ้ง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 
มันบนิ่มคือเอ็นดูมันได้
ทาง ใช่ทางอีกเนี่ยทางกุดพร้าวเนี่ยปกติขี่แบบมาเออใช่ใช่
รูด ไอ้นี่รูดไม่ได้
โอ้ไม่ได้นี่เครื่องในรวน
ช่วงล่างพัง
ช่วงล่างคนเนี่ยแหละนั่งก็กระเด็นออกจากเบาะ อันนี้ไฟธรรมดาเนาะ
ปกติอันนี้ไฟเบรก
ปกติเออนี่ไฟเบรก
อันนี้พามา
ใช่ ฝาหมาก นี่
ไปเลี้ยวซ้าย
เออนี่ซ้าย
ขวา
ไฟขวานี่
เบรก
รอเลย
เบรก พามา
อืม
แจ๋ว
ในการ <laughs> นี่ฮะเรียบร้อยดู สีมันก็จะเข้ากับรถอยู่นิดนึงนี่ ดูเป็นไงครับดูดันขึ้นเนาะมันยังเหลือไอ้นี่เนาะ <laughs> ไอ้นี่มันยังเป็นสีแดงอยู่
ทับทิมใช่เป็นสีแดงเหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยหาทับทิมสีขาวสีอะไรมาใส่เนาะ <laughs> แต่ว่าสีแดงก็โอเคอยู่
แดงนั่นแหละสีแดงนั่นแหละสวยแล้ว นอกจากนั้นเนาะ
นี่ สีมันสวยดีนะครับเนี่ยรถมันสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้ม ใส่ท้ายใสๆนะครับ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนไฟท้ายนะครับจากแบบ ไฟสีแดงเป็นไฟสีเขาเรียกอะไรดำเนาะครอบดำนะฮะ สรุปนะครับก็คือว่าถ้าทำเองมันมีฝาครอบขายอยู่ที่อยู่ในพวก Lazada นะฮะแต่มันต้องมาทำเองถ้าทำเนี่ยมันต้องใช้วิธีการทำที่
หลายขั้นตอน
ต้องเป็นนะ
หลายขั้นตอน
<laughs> ต้องเป็นใช่ถ้าทำไม่เป็นมันจะเสียหายนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจสับเลยดีกว่านะครับ โอเคสำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปมีเรื่องราวดีๆอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ